อันนี้ก็ถึงเวลาที่เอมี่ทำพีระมิดองค์ใหญ่เสร็จแล้วนะคะ เป็นพีระมิดตัวใหม่นะคะ เป็น3ตัวซ้อน รูปแบบของพีระมิดนะคะ ตัวนี้จะให้ในเรื่องของสนามพลังงานที่นุ่มนวลนะคะ แล้วก็เข้าสมาธิได้ลึก มากขึ้น นี่ยังไม่จบนะคะ ที่ฐานพีระมิดเนี่ยจะต้องมีหินประกอบด้วยนะคะ เป็นสนามหิน แต่ว่าตอนนี้เอมี่ยังไม่ได้ปูสนามหินให้เห็นนะคะ ก็จะมาทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นรูปทรงนะคะของพีระมิดตัวใหม่ ซึ่งเอมี่เนี่ยจะจัดเป็นห้องกิจกรรมนะคะ ห้องนั่งสมาธิเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ย ท่านที่อยากทดลองนะคะ อยากมาจูนพลังขึ้น หรือว่าต้องการมาเรียนรู้เรื่องสนามพลังงานสมาธิพีระมิด ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้นะคะ แล้วก็มาสัมผัสพลังงานเพื่อที่จะไปต่อยอดนะคะ ในการปรับจูนพลังงานในตัวของท่านเนี่ยให้ได้สูงขึ้น ท่านจะได้มีตัววัดนะคะว่าสนามพลังงานเนี่ยมันสามารถมีระดับที่สูงไต่ระดับขึ้นไปเนี่ยได้มากแบบไหนนะคะ อันนี้เอมมี่ก็ฝากพีระมิดตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้นำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดเพื่อประโยชน์ของตัวท่านทุกท่านเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเอมมี่จะเริ่มใส่หินนะคะ วางสนามหินให้เพื่อนๆได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ งั้นเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ พีระมิดโซโลมอนเซตใหญ่นะคะ มีพีระมิดตัวใหญ่ ตัวกลาง ตัวเล็ก แล้วก็หมวกพีระมิดแบบ 3 ด้านและ 4 ด้านพีระมิดตัวเล็กวางมือนะคะ จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยเข้าสมาธิได้รวดเร็วและสร้างสนามพลังงานในการทำสมาธิได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ